แต่และแต่ละจังหวัดมันก็จะมีเหมือนผ้า,าเป็นลายพื้นเมืองแต่พอรอมรวมแล้วมันจะเหมือนกันเราก็เลยติดเป็นเหมือนตัวซีเพลกเอาไว,ว้ว่าอยู่ในลายผ้าแหละว่าให้คุณไปหาว่ามันมีที่มามีประวัติศาสตร์นะอย่างเช่นตัวลายผ้าที่เป็นของจังหวัดสกลนครอย่างเงี้ยก็คือด้วยความที่สกลนคะรเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องพวกยงคามเราก็เลยใช้เสื้อของน้องทีน่าวบอยเป็นตัวสีฟ้าอี่เงินแล้วก็ลายผอสีขาว อย่างดอกประดู่งอุตรดิณเองเพราะว่าจังหวัดอุตรดิณเนี่ยมีดอกไม้เป็นจังหวัดเป็นดอกประดู่คือเหมือนเป็นตัวฮินชัเล็กๆให้เราแบบอุ้ยลายมันมาจากไหนนะไปเซิร์ช Google แล้วก็อ๋อมันมีที่มาอย่างนี้อย่างนั้นเลยอย่างอยากใส่เอื่องเล็กเล็กเข้าไปในนั้นเพื่อให้คนต่างถิ่นเห็นเพราะว่าทุกคนจะรู้สึกว่าเหมือนลายเหมือนกันใช่แต่จริงจริงมันไม่เหมือนกันใช่แล้วมันชื่อว่าอะไรหลังทูถ้อาจจะไม่ได้รู้เรื่องประวัติอะไร ด้วยค่ะพรว่ามันออกมาในอาร์ตทอยคนก็จะทำให้คนสุกใจและเข้าถึงได้ด้วยใช่ค่ะใช่เขาจะไปตัต้งคำถามว่าทำไมมันต้องลาย่างน,นี้ไอ้จุดๆที่อยู่ข้างในนันเป็นอะไรที่จริงมีความหมายหรือมไม่เน,นี่ยขอคำถามต่อไปเลยนะคะเอ่ออันนี้ก็แต่จะถามนะคะถามคุณกองก่อนก็นได้ค่ะคะุณกองดอนในฐานะที่อยู่ในองการอาร์ตทอยค่ะคิดว่าเราจะสามารถทำให้อาร์ตทอยไทยไปสู่ตาลาดโลกได้อย่างไรบ้างคะ ทำต่างจริงจริด้วยแน่นอนค่ะสมัครคน <c oughs> ที่หน้าตาจริงจังอย่งางพุ <c oughs> กพี่ครับผมก็ถ้าถ้าถามผมนะคะทํทำให้อาร์ตพอยตไทยไปสู่ระดับอินเตอร์ระดับโลกอย่างเงี้ยผมคิดว่าจริงๆเนี่ยก็คือการสร้างเอกลักษณ์ซึ่งถ้าเป็นเมื่อสักหลายปีก่อนหรืจริงๆริเนี่ยผมเชื่อว่าคนทำอาร์ตพอยหลายๆคนก็ก็ทำกันมาแล้วก็คือใส่เอกลักษณ์ความเป็นไทยลงไปซึ่งเอกลักษณ์ความเป็นไทยผมมอง,องไว้สอง,ยงอย่างอย่างหนึ่งก็คืออะไที่เขาจำเราได้อยู่แล้วเ่างเช่นว่าถ้าคิดถึงไทยคิดถึงอะไร ยักษ์ไทยสัตว์ประจำชาติช้างกีฬาประจำชาติมวยไทยหรือสถานที่ท่องเที่ยววัดวารามอย่างุีู้กๆกันใช่พวกอย่างนี้ก็จะถูกเอาไปใส่ในงานทอยงานอารทอยซึงต่างชาติเห็นปุ๊บก็จะจําได้ว่าเอ้ยอันนี้ของไทยนะอันนั้นก็คือหนึ่งก็คือสิ่งที่เขาจําเราได้อยู่แล้วกับสอก็คือสิ่งที่เราอยากจะให้เขาจําเราสิ่งที่เราอยากจะข่ายเขาซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นมวยไทยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นยักษ์ไทยก็ได้เหมือนอย่างที่ปิ๊งหรืออย่างที่หมูทำเนี่ยก็คือเอ๊ะเราอยากจะขายความเป็นท้องถิ่นอยากจะขายลายผ้าอยากจะขายไอ้ความเป็นจันทบูรเนี่ยม,มันมีอะไรอยู่ในนั้นนะเอ๊ะสุพรรณบุรีมีห,หมู่บ้านควายมีที่พิพิธภัณฑ์รูปแบบชาวจีนอย่างเงี้ยผมก็คิดเอ๊ะพวกเนี้ยบางทีก็อาจจะยังไม่รู้การที่เราซ่อนใส่เข้าไปในตัวทอยเนี่ยมันก็เป็นการที่แบบว่า เราทําให้เขาได้แบบเอ่อเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมที่จริงเราไม่จำเป็นต้องขายความเป็นไทยแบบตะโกนว่าแบบว่าเฮ้ยนี่ช้างไทยวยไทยความจริงคือเราอยากจะบอกอะไรเขาเนี่ยเราก็ออกเข้าไปในผลงานของเราเนี่ยซ่อนไว้ล็กๆให้เขาไปค้นหาเองก็ได้เขา,าไ,เไปศึกษาข้อมูลนั่เองนะขอบคุณมากค่ะมีอะไรจะเสนอมหรเล่คะคุณหรูบฟังคือฟังฟังค่นนเลย มันจะเสริมอะไรดีครับแต่ว่าดีครับเห็นลูกยิงงานโดยทุกอย่างในฐานะที่อยู่ในวงการนี้มาถึงสี่ปีแล้วอาจจะพูดหน่อยก็ได้ครับถ <c oughs> ้าจะมีอะไรที่จะพักกันให้ไปไกลนิดหน่อยดีโอเคคือตอนแรกผมได้รับคำถามเนี่ยมาแล้วผมก็นอนคิดจนกลางคืนแล้วผมคิดว่าคำถามที่ตอบยากมากนะครับแล้วก็เออแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในวงการอาร์ทอยแล้วก็คนที่ชอบอาร์ทอยครับเวลาเขาได้อาร์ทอยไปเนี่ยเขาจะไปหาวงถ่ายรูป ผมว่าเวลาเราได้นะถอดและพกไปถานที่ต่างๆมันทำให้เราได้ไปอยู่ในสถานที่นั้นนานขึ้นเพื่อเราจะต้องหาม่วนที่มันดีที่สุดในการถ่ายนะครับและตอนที่ผมออกแบบตัวตัวต้ออต้องโวบอยมาเนี่ยครับผมก็สังเกตได้ว่ามันสวยแนบดีนิดเดียวินไปเหมือนมันกำลังกินอะไรอร่อยอยู่ผมคิดถึงการที่ถ้าเขาไปวางตามร้านอาหารร้านหลับตัางตามจังหวัดต่างๆนะครับแล้วก็วางคู่กับอาหารนั้นๆประจำจังหวัด น่าจะได้ดูที่คนแชร์อาจจะติดแฮทแท็กคำพิสูจน์เทรลเลอร์อะไรนะครับมันก็จะเป็นการตอบยอดตนั้นได้ซึ่งจริงเราการใช้แท็กหรือการถ่ายรูปมาถอดพวกนี้ครับผมว่าจริงแล้มันก็มันเป็นวิดีโอได้ใช่ค่ะยิ่งเราโพสแท็กไปดูเนี่ยกระจายกันต่อผมว่าเป็นจุดเริ่มตัวที่ดีในการใช้หาถอดในกานมาใช้นี่ก็เป็นแนวทางนะครับแปลว่า